เอวาเนทควงคู่เคลียร์ดราม่าไม่เหมาะสม คบกันเพราะเงินจริงไหม การใช้ชีวิตค่อนข้างลงตัวเรื่องแต่งงานขึ้นอยู่กับครอบครัว เอวา ยูทูบเบอร์ฝรั่งชื่อดังไมเมดเนตหรือเนทนาธานที่วันนี้ควงแฟนสาวคนสวยเอวาปวรวรรณทายาทเจ้าของธุรกิจยาหมื่นล้านออกสื่อครั้งแรกพร้อมเคลียร์ดราม่าทุกประเด็นทั้งคู่นี้ไม่เหมาะสม หรือว่าคบกันเพราะเงิน เนทเป็นยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของประเทศเลยตอนนี้ยอดติดตามเท่าไหร่แล้ว เนทใน YouTube สิบสามจุดสี่ ล้านแล้วของน้องใกล้จะถึง สอง ล้านด้วย อะไรเป็นจุดเด่นของเราที่ทำให้คนติดตาม สิบ กว่าล้านคน เนทน่าจะเป็นตัวตนของเราเลย เพราะว่าใครก็ถ่ายคลิปได้แต่ผมว่าสิ่งที่ทำให้เราต่างกัน หนึ่ง เป็นฝรั่งไม่ใช่ลูกครึ่งมาที่นี่ผมก็มีมุมมองที่โตมาจากอเมริกา มันอาจจะไม่เหมือนกัน ทำมากี่ปีแล้ว เนทผมเปิดช่องต้นปี สองพันสิบห้า ประมาณ แปด ปีครับ เรียกว่า YouTube เป็นอาชีพหลักของเราได้ไหม เนทครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนเริ่มคิดว่าเป็นงานอดิเรกไม่ได้คิดว่าเป็นอาชีพ แต่พอทำไปเรื่อยๆ สังคมมันเปลี่ยนไปคนดูทีวีน้อยลง ดูออนไลน์มากขึ้นก็เลยกลายเป็นอาชีพ ก่อนจะเป็นยูทูบเบอร์เราทำอะไรมาก่อน เนทผมเป็นช่างภาพบริษัทท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษแล้วเป็นจิตอาสา อยู่เมืองไทยมากี่ปี เนทสิบเอ็ด ปี พอเนทเขามีปัญหาดราม่านู่นนี่นั่นเราให้กำลังใจเขายังไง เอวา ก็บอกเขาว่าเรามาโฟกัสคนที่รักเราดีกว่า ไม่ว่าเราจะเป็นคนดีแค่ไหน ถ้าเราอยู่ในโลกออนไลน์มันจะมีคนไม่ชอบเราอยู่แล้ว อยากให้มองสิ่งดีๆมากกว่า ทุกครั้งที่เราทำคอนเทนต์ต่างๆมีปรึกษาน้องเอวาไหม เนท ตอนนี้ทีมงานมีเกือบ สามสิบ คนแล้วก็ปรึกษาทีมครีเอทีฟนักแสดงคุยกับน้องเอวา บางครั้งก็ปรึกษาแม่ของน้องแบบผู้ใหญ่หลายคน ชีวิตมันยุ่งบางครั้งเราก็ลืมปรึกษาบ้าง ตอนประกาศเป็นแฟนกันกลางรายการสดรายการหนึ่ง วันนั้นเป็นยังไงบ้าง เอวา ไม่คิดว่าพี่เนทจะขอเป็นแฟนตรงนั้น มันก็มีลูกโป่งตกลงมา มันก็โดน spoil นิดนึงเพราะแม่พี่เนทมาด้วย แล้วคุณแม่บอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์ทำไมมีลูกโป่งข้างบน เราก็มองขึ้นไปไม่คิดว่าวันนี้จะมีอะไรแบบนี้ วัฒนธรรมไทยขอผู้หญิงเป็นแฟนไม่ต้องเอาแม่มานอกจากจะขอแต่งงานนะ เนท พ่อกับแม่มาเพราะผมขึ้นชกมวย เห็นว่าถ้าชกชนะจะยอมรับเป็นแฟนอันนี้จริงหรือเปล่า เนท เราไม่ได้คุยกันแบบนั้นในคลิปเอวาจะให้คำท้าทายถ้าทำได้เขาจะให้หนึ่งแสนแต้มถ้าครบหนึ่งล้านค่อยเป็นแฟนกันแต่พอชกชนะก็ลองขอ เอวา อันนี้เราไม่ได้คุยว่าเป็นแฟนแต่เหมือนพี่เนทลองขอดูไหนๆก็ชนะแล้ว ความรู้สึกเอวาตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง เอวา ตื่นเต้นมากเลยดูคลิปนี้บ่อยๆ เพราะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีความสุข และหลังจากนั้นพี่เนทก็จะเปิดข้างหลัง จำได้ว่าร้องไห้หนักมากมันเป็นโมเมนต์ต่างๆที่เขารวมเอาไว้ หนูก็ร้องไห้ดีใจ ช่วงโมงนั้นเราไม่รู้สัญญาณเลยว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เราขนาดนี้ เอวา ไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ด้วยลูกโป่งหรือขอเป็นแฟน แค่คิดว่าชกมวยจบต้องขึ้นไปบนเวที เพราะพี่เนทบอกว่าอยากถ่ายรูปด้วย อยากถ่ายรูปกับทุกคนไม่ได้คิดว่ามีวิดีโอนี้หรือมีลูกโป่ง จุดเริ่มต้นของความรัก เนท ผมกับลูกน้องก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ แล้วน้องเอวาเขาเพิ่งเริ่มทำ YouTube ไม่นาน แล้วเขาก็มาติดต่อยูทูบเบอร์ที่มีช่องใหญ่มาถ่ายคลิปรวมกัน ผมอยู่ในรถตู้กับทีมงาน ผมเลยถามว่าคนนี้ติดต่อมาที่บ้านผมไม่มีทีวี ผมไม่ได้ดูละครซีรีส์รายการต่างๆที่น้องเขาแสดง แต่พอเขาทักมาก็น่าจะสนุกก็เลยถ่ายคลิปลงกัน ตอนแรกที่เห็นรูปที่ส่งมารู้สึกว่าน่ารักไหม เนท น่ารักสวย ท่าทางเราดูเหมือนเป็นผู้ชายเจ้าชู้เบาๆด้วยไหม เนท ไม่มีครับ ไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลย ผมไม่เที่ยวไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรเลย แล้วเราประทับใจอะไรเขา เนท สิ่งที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่เริ่มคุย ตั้งแต่รู้จักก็คือตัวตนของน้องเลย พอรู้เป้าหมายชีวิต ความฝันวิธีคิดแล้วมุมมองในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่สวยมากเลยครับ ทุกคนสวย แต่ในอนาคตทุกคนแก่อยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่จิตใจ จิตใจน้องสวยที่สุด ความรักที่ผ่านมาเอวาเคยเจอผู้ชายหลอกเรื่องเงิน เอวา ใช่ค่ะ จนเรารู้สึกไม่อยากคบกับใครต้องบอกก่อนเขาเหมือนเป็นแฟนคนแรก แล้วก็ตอนนั้นอายุสิบแปด เองเด็กมากแล้วหนูมองว่าไม่มีใครที่จะเลวร้ายไปทั้งหมด เราไม่คิดว่าเขาจะเอาเงินเรา แต่ตอนนั้นมีอีเมลส่งเข้ามาว่าคุณได้ติดตามเกมนี้หรือเปล่า เหมือนมันกดส่งมาทุกเดือน แล้วอยู่ดีๆธนาคารก็โทรมาว่าเจ้าของบัตรเครดิตนี้ได้เล่นเกมนี้หรือเปล่า จ่ายทุกเดือนเลยเดือนละพันกว่าแล้วไม่ใช่แค่เรื่องเงินเขานอกใจด้วย มันมีหลายเรื่องมากๆแล้วเป็นรักครั้งแรกด้วย เราก็ส่งไลน์ไปถามเขาว่าได้ทำจริงไหม เพราะเขาอยู่ญี่ปุ่นหนูอยู่ไทยเขาก็บอกไม่ได้ทำทำ แต่ความตลกคือเขาถ่ายหน้าจอโทรศัพท์แล้วส่งอีเมลให้ดู เราก็เห็นว่ามีชื่อเกมนั้นอยู่ในอีเมลเขา หนูก็เลยวงกลับไปนี่ไงมันมีชื่อเกมนี้อยู่ เลิกเลยไหม เอวา เลิกค่ะ แต่จริงๆไม่ได้เลิกเพราะเรื่องเงิน แต่เลิกเพราะเจ้าชู้เขานอกใจบ่อยมากๆ เราให้โอกาสเจ็ดครั้งแล้วเขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังนอกใจอยู่จับได้ทั้งใน Facebook ข้อความ เห็นรูปหอมแก้มเห็นอะไรแบบนี้เห็นหมดเลย แล้วพอเนทมาชอบเราเริ่มจีบเรากลัวไหมรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้ไหม เอวา กับพี่เนทต่างมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกที่ภูเก็ต พูดจริงๆมันคืองาน เราถ่ายคลิปช่องหนูเหมือนคลิปเดทแบบปลอมๆเหมือนคอนเทนต์แต่รอบที่สองที่ถ่ายซ่อนแอบช่องพี่เนท แล้วรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้จริงใจมาก มันเข้ากันมากเหมือนไม่ค่อยปรับอะไรมันเป็นธรรมชาติเลย แสดงว่าความรู้สึกที่เราเคยเจอมา เราลืมไปหมดเลยเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดเขา เอวา เขาทำให้หนูรู้สึกจริงๆว่าผู้ชายที่ดียังมีอยู่จริง ก่อนที่จะคบกันตัวเนทเองก็มีดราม่ามาที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ ตอนนั้นเรารับกับสถานการณ์ยังไง เนทมันเกิดขึ้นไปแล้วแก้ไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นแล้วก้าวต่อไป แต่ตอนประกาศคบกันก็มีดราม่าไม่เหมาะสมกันคนหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์แต่น้องเอวาเป็นทายาทเศรษฐี เนทมีความเห็นอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกทุกอย่างมันจริงใจ ที่บอกไปตอนแรกไม่รู้เขาคือใครไม่รู้อะไรเลยพอเราคุยกันพอเราจีบกันอย่างที่บอกรักน้องที่ตัวตนไม่เกี่ยวกับฐานะไม่เกี่ยวโปรไฟล์ไม่เกี่ยวอะไรเลยแล้วพอมันไปเรื่อยๆมันต้องพิสูจน์เครื่องมือพิสูจน์ที่ดีที่สุดในโลกคือเวลาแล้วเอวาเองมีคนกระซิบเรื่องของเขาให้เราฟังไหม เอวาถ้าพูดจริงๆมีค่ะมีเยอะเพื่อนคุณแม่บางคนยังเตือนเลยแต่ว่าตอนจบเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแล้วพี่เนทก็พิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆว่าเขารักเราจริง เห็นคอมเมนต์แบบนี้รู้สึกยังไงบ้างเอวาเอาจริงๆรู้สึกเสียใจมันมีเยอะมากมีคอมเมนต์ที่แบบว่าไม่ชอบเอวาแล้วดีกว่าเพราะคบกับพี่เนทก็มีหรือบางคนบอกว่านี่เอวานี่เป็นเอวังแต่ตอนจบก็มองว่าเราอยู่กับเขาเราอยู่กับคนที่เรารักเพราะคนที่คอมเมนต์เราไม่ได้ใช้ชีวิตกับเขาอีกอย่างแฟนคลับหนูทุกคนหนูมองเห็นเป็นครอบครัวหมดก็มีบางคนที่หายไปเยอะเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วเราต้องเลือกคนที่เราใช้ชีวิตด้วย แล้วเราก็ขอบคุณทุกคนไม่ว่าจะอยู่ช่วงเวลามากน้อยแค่ไหนก็ขอบคุณเขาที่ช่วงเวลาหนึ่งเขาได้ติดตามเรา ตัวเนทเองพิสูจน์ตัวเองยังไงบ้างเนทคือเวลาครับตั้งแต่เริ่มอยู่ด้วยกันให้เขาเห็นว่านิสัยเราเป็นยังไงต้องเป็นตัวของตัวเองเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเป็นแบบไหนเวลาเจอคอมเมนต์เจออะไรทำไมรู้สึกว่าทำไมทุกคนต้องมาตัดสินความรักเรา เอวาจริงๆก็เสียใจเหมือนกันที่คนบอกว่าเราไม่เหมาะสมกันตั้งแต่หนูเข้าวงการมาหนูรู้สึกอยากเป็นพลังบวกให้ทุกคนแล้วก็เนทก็เป็นคนดีมากๆแต่หลายคนไม่เห็นพี่เนทจากมุมที่หนูเห็นหรือหลายคนจะเห็นแค่ผิวเผินจากข่าวโดยที่ไม่รู้ตัวตนจริงๆของเขาก็มีเสียใจบ้างแต่ความรู้สึกทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาในวันหนึ่งเรารู้สึกโกรธรู้สึกมีความสุขเดี๋ยวก็รู้สึกหิวความสุขมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างไม่มีอะไรอยู่จีรังตลอดไปถ้าเรามีความทุกข์อีกสิบนาทีเราดูหนังที่ชอบเดี๋ยวก็หายแล้วแล้วโฟกัสสิ่งที่ดีมากกว่าแล้วมีสถานการณ์ไหนไหมที่ทางเนทเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ได้คบเราเพราะเงิน เอวาตั้งแต่วันแรกที่เนทเขาดูแลหนูดีถ้าให้พูดจริงๆแฟนในอดีตของหนูไม่มีใคร support หนูเรื่องเงินได้เลยดูหนังหนูก็ต้องจ่ายเงินกินข้าวหนูก็ต้องเลี้ยงแต่หนูก็มองว่าไม่เป็นไร เพราะเรามีเยอะกว่าเขาพี่เนทคือผู้ชายคนแรกที่จ่ายค่าอาหารให้ซื้อของให้โดยที่บางทีเราไม่ได้ขอมันก็พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรเกี่ยวกับเงินเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรามันคือความรักความจริงใจและเราสบายใจเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ด้วยกันลำบากใจไหมที่เราพยายามจะสื่อสารให้เห็นว่าเขาไม่ได้มาหลอกฉันนะ เอวาช่วงแรกๆมีบ้างค่ะแต่ช่วงหลังๆไม่มีแล้วค่ะคุณแม่ก็ได้ดูคลิปแฟนคลับหลายคลับหลาย คนได้เห็นว่าพี่เนทไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเขาดูแลหนูดีมากเขาจริงใจแล้วไม่ใช่แค่หนูที่เขารักรักทีมงานครอบครัวเขาเป็นคนที่จริงใจและให้ใจกับคนมากๆค่ะ อยากให้เชื่อใจหนูเพราะว่าหนูคือคนที่คบนี่คือชีวิตของหนู หนูมั่นใจว่าความดีที่หนูทำจะพาให้หนูเจอคนที่ดีและสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวโอเคแล้ว เอวา โอเคค่ะ อาอาก็รักคุณพ่อคุณแม่ก็รักพี่เนทพี่น้องหนูก็รักพี่เนทด้วย ตอนนี้คบกันมาเกือบสองปีแล้ว มีอะไรที่เหมือนกันและแตกต่างกันบ้าง เนท เยอะที่เหมือนกันคือเราชอบอะไรคล้ายๆกัน เอวา ที่ต่างกันก็จะมีวัฒนธรรมจำได้ที่ไปที่บ้านก็จะมีบางทีที่พี่เนทไม่ได้ยกมือไหว้ทุกครั้ง ครอบครัวหนูก็จะบอกว่าพี่เนทต้องยกมือไหว้นะ หรือต้องพูดครับมากขึ้น หรือบางทีการที่อยู่ใกล้ผู้ใหญ่ต้องโน้มตัวลง พอเดินผ่านอะไรอย่างนี้ เนท เพราะที่อเมริกาผมคุยกับเพื่อนพ่อก็เหมือนอายุเท่ากัน แล้วการเลี้ยงดูละ เนท ต่างกันมากเลย เพราะผมโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกันผมโตกับพี่น้องกับแม่อย่างเดียว แล้วพอผมอายุสิบแปดผมก็ออกจากบ้านไปผจญภัยโลกของผมเลย มันต่างกันที่เอวาก็อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็เป็นคุณหนูด้วย เอวา จริงๆคำว่าคุณหนูมันมีทั้งดีและไม่ดี ดีก็อาจจะน่ารักดี แต่ไม่ดีคือดูเหมือนทำอะไรไม่เป็นเลย ถ้าถามว่าเป็นอย่างนั้นไหม ในอดีตก็เป็นอย่างนั้นทำอะไรไม่เป็น แต่ตอนนี้รู้สึกเติบโตขึ้นทำอะไรเยอะขึ้น เห็นว่าทั้งสองคนทำงานด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไหม เอวา งานเราเยอะมาก พี่เนทลงอาทิตย์ละสองคลิป หนูก็ลงอาทิตย์ละสองคลิป มีทะเลาะกันบ้างไหม เนท ต้องมีเป็นธรรมชาตินิดๆหน่อยๆ ส่วนมากจะเป็นวิธีนำเสนอคลิปนี้ จะนำเสนออะไรบ้าง มันไม่ได้ทะเลาะร้ายแรงแบบด่า เอวา มันเหมือนการปรึกษากันมากกว่า คุณอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเบื่อกันบ้างไหม เอวา หลายคนก็บอกว่ามันเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า แต่หนูว่ามันผ่านหกเดือนแล้ว มันไม่ใช่โปรโมชั่นแล้ว แต่ก็ต้องรอดูว่าอีกสองปีพี่เนทจะเปลี่ยนไหม แต่ตอนนี้หนูไม่รู้สึกเบื่อเขา หนูรู้สึกเหงาด้วยไปเจอพี่เนทไปเจอทีมงานทุกคนรู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่สองแล้วเล่นสนุกด้วยกัน ทำกิจกรรมใหม่ๆก็ไม่รู้สึก เราสองคนมีปัญหาเรื่องการนอนจริงหรือเปล่า เนท จริงเอวาจะนอนที่บ้านกับครอบครัวแล้ว ผมก็นอนที่ของตัวเอง ผมจะนอนเร็วสามทุ่มไม่เกินสี่ทุ่ม เพราะผมจะตื่นเช้าตีห้าไปออกกำลังกายน้องเขาอยากให้เรานอนเวลาเดียวกัน เอวา เที่ยงคืนตีหนึ่งซึ่งหนูนอนดึกมาก ซึ่งไม่ดีเลย แล้วหนูอยากให้พี่เนทอยู่ด้วย คู่นี้เขาคลั่งรักกันมากถึงขั้นยกสวนสนุกมาเลยเหรอ เนท ใช่มีทั้งคอนเทนต์และชีวิตจริงด้วย ตอนที่น้องครบหนึ่งล้านซับรายกบ้านลมเอาเกมงานวัดมา เค้กเช่าสนามฟุตบอลใหญ่มาให้เขาเล่นกับทีมงาน เอวา เราโตแล้วจะไปเล่นแบบนี้ก็ไม่ได้กลัวไปทับเด็ก เคยบอกพี่เนทว่าอยากมีประสบการณ์แบบนี้ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำให้ เนท เราก็เอาอันนี้มาจัดเป็นเซอร์ไพรส์ให้เขา วาเลนไทน์เราทำงานที่โกดังมันใหญ่เลยประมาณแปดร้อยตารางเมตรเราเอาลูกโป่งมาให้เต็ม แล้วยกร้านโอมากาเซม่าให้ วันนั้นเล่นอยู่กี่ชั่วโมง เอวา สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยค่ะ และอีกอย่างเราเป็นเหมือนการโปรโมทธุรกิจให้คนอื่นด้วย เพราะว่าจริงๆ ราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นบางทีเราได้ส่วนลดเหมือนเขาก็สปอนให้ด้วย เห็นว่าซื้อตุ๊กตาให้ตัวละเป็นแสนโดนคนด่าเลย เอวา อันนี้เป็นอันเดียวที่ไม่ได้เป็นคอนเทนต์จริงๆ ไม่ได้เป็นสปอนด้วยหนูอยากได้จริงๆ ความพิเศษอยู่ตรงไหน เนท มันดูเหมือนเด็กจริงๆเลยครับ เอวา อยากให้มองว่าเป็นศิลปะมากกว่า กว่าจะทำเสร็จหกเดือนเลย ราคานี้มันมีกลุ่มคนที่เล่นต่างประเทศค่อนข้างเยอะ ในอนาคตเราสามารถขายต่อได้ด้วย ทำไมต้องเซอร์ไพรส์เขาด้วยตุ๊กตา เนท มันเป็นวันเกิดของน้องแล้วจะครบหนึ่งปีที่เราอยู่ด้วยกันเห็นเขาตั้งใจทำงาน เห็นเขาทุ่มเทกับทุกอย่างเลย อยากจะมีเซอร์ไพรส์ให้เขาเป็นพิเศษ แล้วอันนี้เขาขอด้วย แล้วเขาเคยมีอีกอันหนึ่งมาก่อน แต่มันไม่ได้ดีเท่าตัวนี้เลยติดต่อศิลปินที่อยู่สิงคโปร์ขอพิเศษเลย หรือลึกๆอยากมีลูก เนท แน่นอนอยู่แล้วครับ เอวา แต่ไม่ได้เป็นลูกเทพ หรือไม่ได้เสกอะไรเป็นแค่ตุ๊กตาในอดีตหนูมีขายต่อก็ได้กำไรด้วยค่ะ ทั้งคู่มีความเชื่อเรื่องพญานาค เนท มันเกิดจากน้องเอวาพ่อกับแม่ชวนผมไปที่ถ้ำนาคาไม่ต้องเชื่อลองไปพิสูจน์เอง ขึ้นไปถ้ำนาคาแล้วขอพรพอลงไปไม่กี่วันสิ่งที่ขอเป็นจริง ได้ไปทำคอนเทนต์ที่นั่นเรียบร้อย เนท เรียบร้อยแล้วครับ เพราะขอแล้วต้องกลับไปแก้บน มี plan จะแต่งงานกันหรือยัง เนท มันอยู่ที่ครอบครัวน้องเลยครับ แน่นอนผมพร้อมแล้วเมื่อไหร่ที่เขาอนุญาต ที่เขารู้สึกว่าเนทพิสูจน์ตัวเองพอแล้วขอแน่นอนครับ เอวามองว่าอีกกี่ปี เอวา สักสองถึงสามปีก็อย่างที่บอกก็ขึ้นอยู่กับคุณแม่กว่าแม่จะเลี้ยงหนูให้มีทุกวันนี้ได้ก็ต้องให้คุกนะแม่เป็นคนอนุญาต แล้วเรื่องเปลี่ยนศาสนาเห็นว่ามีโอกาสเปลี่ยนสูงมาก เนท ไม่ถึงขั้นเปลี่ยนศาสนาแต่ว่าตั้งแต่อยู่ประเทศไทยไม่ได้มีโอกาสศึกษาแบบละเอียด แต่พอเจอพ่อของน้องเขาสามารถตอบทุกคำถามข้อสงสัยทุกอย่างพ่อเขาชวนไปบวชที่อินเดีย อยากไปมากเลยครับ เพื่อศึกษาทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีอยากเรียนเพิ่มเติม